Den här mjölken var gammal och sen, men då, men då blev det problem när jag kom tillbaka sen jag tog mjölken, då drog han på sen sprängde av den mitt sen jag fick köpa om.
อ่ะ
Japp.
Visas bara idag. Åh nej!
Vadå?
อะไร
Den här, den här, den här visas bara idag, för titta, det står visas bara idag.
ไปซื้อ ของมาค่ะมื้อนี้
Ja.
อันซื้อของมาอันไปซื้อของ แม่ปูก็ลืมเอาบัตรไป
Titta, de, de säger också hur många dagar de, de ska vara kvar, sen byter ny.
ลืมเอาบัตรไปค่ะสิจ่ายบัตรไปไปตรงอันอันเคาน์เตอร์ที่เขาต้องจ่ายบัตรนะคะบ่มีบัตรในอันปกติแม่ปูจะใส่ไว้ในอันซองโทรศัพท์นะคะไว้ไว้กับโทรศัพท์มันมีแต่บัตรประชาชน
Och så blir det tre gurkor.
บ่มีบัตรแต่บังเอิญว่าถือถือเงินไปนำค่ะมันมีเงินในกระเป๋ากางเกงอยู่พอดีพอดีมีอยู่เจ็ดร้อยซื้อของไปหกร้อยหกสิบเจ็ดเกือบค่ะเกือบ
Alla gurkor.
เอาใส่ไว้ในนี้อ่าผักก็ใส่ไว้ในนี้ลูก
Ah.
เออเอาผักใส่ไว้ในนั้นก่อนให้นั่งเพซี่ให้นั่งเพซี่จอยจอยเก็บของอันนี้ไม่ต้องหรอกอันนี้เอาไว้ข้างนอกของแห้งพวกนี้
Morötter!
เออมูเรอร์เตินก็เอาไว้ด้วยกันเอาวางลงดีๆเดี๋ยวมันจะพังมันจะทับอันอื่น
Äpplen!
อืมมองไม่เห็นนะของป้ามี
Axel, dra inte upp dem igen.
Men vad stod det?
เอา เอาแอปเปิลมาใส่ไว้ในนี่ลูก
Eh, men eh, det stod,
อันทั้งซอย แม่ไปทั้ง
det stod så här, gå och lägg dig.
อัน ทั้งสีซอยแม่ทั้งเสีย
Gå och lägg dig.
น
Ja, men de lägger inte sig, så här, de går inte och göra och lägger sig. De går hit.
Men är det här en annan?
ไปเสื่อนแพมเพิร์สอันไปเสื่อนผ้า อ้อม ให้อัน
Nej, den här har vi inte sett det
ไอเหียนกับเสื่อนนมให้เพิ่นค่ะ
Visas bara idag.
Den heter inte så, alltså den vet hur många dagar den kommer vara kvar.
นมนมไอ้ปั๊บแม่ปูก็
Jag vet, men visas bara idag.
ซื้อเป็นกล่องนี่ค่ะกล่องนึงมันสิได้เดือนหนึงอยู่ค่ะได้แบบเดือนหนึง พอดีเลย
Kolla här. Kolla här.
Nej, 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 det där inte.
Det där är ingen riktig. Det där är en låtsas.
อัน
Ah, åh nej, titta nej, det där, åh, titta på den där pizzan.
แม่ปูก็ไปเฮ็ดตั้งแต่ ไปเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว
I alla fall.
Wow.
เจ้าของดอกค่ะ
Jag är nästan hungrig i alla fall.
มีแต่เฮ็ดให้ลูกซื่อๆ
Där.
Jag blev nästan hungrig nu.
Vänta, nej, nu kommer jag möta en pizza, pizza.
Kille. En pizzakille där bakom. Mm, jag visste det.
Där, där var han. Hans glasögon är precis som bonden.
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเฝ้าเฝ้าเฮ็ดแนวกินให้อันนาง
Det var sy.
เพชรซี่ล่ะค่ะนางอันอันหิวแล้วว่าซั่นเด้ค่ะไอติมซื้อมาติดบ้านไว้มันมันมันถูกมันลดราคาก็เลยซื้อมาไว้ให้เด็กน้อยพอดีภูมิบอกว่าไอติมมันมันมันจะหมดแล้วอะค่ะ
Där kommer åka.
เอาเสียงลงหน่อยสิลูก อันเนี้ยเอาแม่ซื้อไอติมอย่างเงี้ยมาโอเคไหม
Vänta, vilken glass är det?
อันเนี้ย
Ja, det är bra.
Ja, det är bra.
Bettina, då kan, då kan du smaka den vita för du gillar... Varför gillar tjejer vita och rosa? Ja, varför gillar de jordgubbsglass och... Eh...
มันก็มันอร่อย
Vanilj.
Ja, jag bara frågar. Jag undrar.
Mamma, jag vill ha den här vita.
เดี๋ยวค่อยกินกินยังไม่ได้กินข้าวเลยอย่าอย่า
De vita.
ไอดูเชอ่ะจะเป็นผู้หญิงยังไงพี่ภูมิก็พี่ภูมิเพิ่งพูดไปว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบกินเอาเสียงลงค่ะ
Nej.
ลูก
Men jag vill ha den vita.
Jag vet inte hur jag gör. Vänta. Oh, vänta. Duger det? Vänta, nej.
เอาลงอีกอันไอเหียนไอเหียนแอบไปรับค่ะไปรับว่าถ้าได้กินข้าวอยู่เดี๋ยวแม่ปูให้งีบให้งีบสักยี่สิบนาทีแล้วแม่ปูสิปลุกมากินข้าว
Där Du får på skiten. Här, äh, åk till, åk till Mexiko. Jag glömde helt bort.
น้ำผึ้งอันน้ำผึ้งนี่แม่ปูเอามากินนั่นเวลาเจ้าของหิวเพราะว่าแม่ปูมักมีนิสัยดึกๆแล้วมัก หิวมักหิวอะ
Jag glömde bort de eh,
ค่ะแม่ปูก็จะมาผสมกับ
lådorna.
อ่าโยเกิร์ตโยเกิร์ตอ่ารสธรรมชาติค่ะนมนมนมเปรี้ยวนมนมนมบูดนี่แหละค่ะ
Mamma? Mamma? Vad finns där inne?
เออก็นะแล้วก็
Tjena.
เพื่อแก้ เลี่ยนนะคะ
Man, man, man ska lägga det där för ögonen.
กับ ผสมน้ำผึ้งลง ไปสักช้อนหนึ่ง
Jag vet, men hur stoppar man?
แล้วก็น้ำบักนาวเป็น
Man stoppar i ögonen så att det ska lukta gott.
ดีท็อกไปในตัว น้ำค่ะ มีคนแนะนำมา
Nej, man stoppar inte de för att det luktar gott, men det stoppar i ögonen så man det är bra så inte man vill ha glasögon. Så man...
Ja, det är linser.
Ja.
อ๋อเนี่ยที่ใส่เลนลูกที่ใส่เลน
Linser. Det är linser. Det kan bli olika färger.
เอา เอา
Min pappa hade linser en gång.
พี่ภูมิเอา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 ดำซูก้า
Han förstörde ögonen.
ไปเก็บให้มาม่า สิ
Jag har lins nu. Skojar, precis som det var.
นี่แหละค่ะ ได้ของได้ของมาสองถุงแล้วก็นมลูกแพมเพิร์สลูก
Hej alla fans! Det är jag, Axel, nu jag som spelar bara.
หมดไป เกือบเจ็ดร้อยเพชรไม่โดดอย่างนั้นคนดูเวียนหัวสิลูกฮะไปสปอร์
Buke, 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 buke. Buke, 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 buke. Mm. Och så måste mitt hår. Ja, det var den kammen. Buke, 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 buke.
ไปเสนอหน้าอยู่อย่างนั้นนะ
Mm. Oh. Vänta ett tag, jag kommer snart.
ทำอะไร
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum. Brum.
เอ้าลืมล้างนี่
Brum. Brum, brum, brum.
อ่าเพชรหวีแม่เก็บขึ้นไปสิ
Mamma, är det här yoghurt eller fisk?
เอาเสียงลงสิเอาเสียงลงสิ
Jag kan.
มันไม่เอาเอาหยุดก่อนถ้างั้น stop ก่อนมันเข้าไปในวิดีโอมาม่าไม่ได้เสียงเพลงอ่ะรอก่อนแป๊บนึง
Åh, jag tillbaka.
ต้องไปเสนอหน้าใกล้ขนาด นั้นก็ได้หรอกเพชรเอ้ย
Jag kanske inte jag.
Tusen!
แม่นยังล่ะปะเพพุ่ม
Tusan! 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 Jag är det!
อันแม่ปูว่านเทียบแล้วนะคะเทียบแล้วนมเด็กหน่อยกับเอ่อนมเด็กหน่อยกับแพมเพิร์สนี่
Vi ska äta lasagne.
อัน
Lasagne menar jag.
เวลาที่ แม่พูดอย่ามาขวางหน้าแม่อย่างนี้เข้าใจไหมเวลาที่ปล่อยให้พูดน่ะก็พูดแต่เวลาที่แม่นั่งพูดอยู่ห้ามมาขวางหน้าแม่อย่างนี้เข้าใจไหมคะ
Okej. Förlåt.
เออขอโทษนะสันเด้แม่บอกหลายเทื่อแล้วเวลารอรอคิวตัวเองก่อนค่อยพูดเข้าใจไหมเอออ่ะแม่ปูว่าเข้าใจแล้วค่ะลืมเลยเอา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 ลงไปเอาลงไปพอแล้วพอแล้วหน้าเปียกหมดไม่เอาเจอบรัดอืมพอมาฮักกันยังอืมทวนมีแถมให้แฟนคลับอีกต่างหากอันแม่ปูว่าแม่ปูเทียบนะคะเทียบราคานมนมของเด็กหน่อยกับแพมเพิร์สของเด็กหน่อยอันผ้าอ้อมเด็กหน่อยค่ะเมืองไทยกับสวีเดนแม่ปูว่าสวีเดนถูกกว่าทั้งสองอย่างเลยทั้งนมทั้งแพมเพิร์สอัน ถือบ่ถือกันถ้าว่าแพมเพิร์สอยู่นี่มันสิอันมันสิราคามันจะตามขนาดนะคะแบบที่เป็นแถบติดกาวหรือว่าแบบที่เป็นกางเกงสินะคะอย่างของปุ๊บปั๊บนี่เบอร์เบอร์ใหญ่นี่ใส่เบอร์ใหญ่เบอร์ เอ็กซ์ แอล นี่มันอยู่ประมาณสี่สิบโตสี่สิบโตกะเจ็ดสิบหกสี่ประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะประมาณสองร้อยกว่าบาทต่อต่อแพ็คหนึ่งต่อแพ็คยาวๆที่แม่ปูซื้อมาเนี่ยค่ะแต่ถือถือกว่าอยู่ค่ะแม่ปูว่าถือกว่าอยู่ถือกว่าหลายกะนมกะนมกะสามสิบลิตรหกแพ็คหกแพ็คกะร้อยห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทอ่ะห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่าใครอยู่ค่ะแต่ว่ากะอันแล้วแต่ยี่ห้อมันอีกล่ะคันคันบางเทื่อยี่ห้อนี้มันบ่มีแม่ปูก็เปลี่ยนเอาเป็นยี่ห้ออื่นไปจังซี่นะคะแล้วแต่เพราะว่าบางเทื่อก็ขี้คร้านตามหานำห้างจังซี่นะคะห้างนี้มีห้างนี้บ่มีแม่ปูก็เอาสะดวกไว้ไว้มากกว่าเอาสะดวกมากกว่าที่แบบว่าเออคันมันบ่มีมันก็เอาตัวนี้แทนได้จังซี่นะคะเพราะว่าปุ๊บปั๊บบ่ซีเรียสการกินปานใดคือคือเอาหยังให้กินก็กินจังซี่นะเพียงแต่ว่าแม่ปูสิเลือกตามอายุของของลูกแค่นั้นแล้วก็ตัวมันมีพวกตัวใดเป็นวิตามินเสริมพวกตัวเสริมอาหารเสริมเข้าไปจังซี่นะคะกะ หมดหมดละ ลืมเอาบัตรไป เอ้ยเบิดไปละเจ็ดร้อยนี่นี่นี่บ่ทันได้สิ้นเดือนเด้แต่ว่าซื้อมาก่อนของอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันไปอันใดหมดก็ค่อยซื้อเติม แต่ว่าแม่ปูจะซื้ออันที่ว่ามันจำเป็นแล้วก็ของ ของที่มันหมดก่อนนะคะ ของที่หมด แล้วก็ อาหารอาหารเด็กน้อยอาหารเช้าเด็กน้อยนี่ของพวกนี้สำคัญพวกนมพวกโยเกิร์ตขนมปังคอร์นเฟลกพวกเนี้ย สำคัญอันนี้ต้องต้องต้องมีต้องมีเต็มไว้ตลอดเวลาพวกผลไม้จังซี้นะคะ อาหารแม่ปูก็กินกับลูกบางเทื่อก็กินจากที่ทำงานมาตอนช่วงช่วงบ่ายๆจังซี้นะคะก็แล้วแล้วก็ก็แล้วเลยคันหิวก็หาแตงกวากินหรือว่าหานมนมร้อนๆกินจักแก้วหนึ่งก็พอละค่ะ บ่มีหยังหลาย